สวัสดีครับ อยู่ผมแม็กร้านหมูไทยจันทบุรีครับ งานต่อเนื่องครับสำหรับ TOYOTA HILUX นะครับหัวเดี่ยว สี่คูณสี่ คันนี้นะครับ วันนี้ลูกค้ามาจากตราดครับ ให้ผมดูแลนะครับ แม็ก ยาง โช้ค บันไดคิ้วกันชนมาดูครับ แม็กครับ ลูกค้าเลือกล้อหยดน้ำครับ ยางครับ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก บี เอฟ เค โอ สาม นะฮะเพิ่มเติมครับด้วยโช้ค Profender ครับ อ่านะครับ monotube สองจุดศูนย์ ครับอ่าตัวนี้รองรับแรงกระแทกนะครับ รองรับแรงดีดเด้งของ บี เอฟ เค โอ สาม ตัวนี้ได้ครับ คิ้วครับอ่าคิ้วทรงเมกานะครับอ่ามีพร้อมติดตั้งให้เรียบร้อยเลย บันไดครับ บันไดข้างแบบยาวตีนเป็ดนะครับอ่านะฮะชุดนี้ หกพันห้าร้อย บาทครับผมมาดูในเรื่องของข้างหลังครับ กันชนหลังของเปียกครับบรรทุกได้ดีลากจูงได้ดีนะครับทนแรงกระแทกได้ดีนะฮะมีหัวบอลให้นะครับแบบ สอง ชั้นนะครับใช้ในสวนลากจูงได้ถึง สามจุดห้า ตันนะครับมีแม็กนะครับมียางมีโช้คมีกันชนนะฮะหล่อๆดูดีชุดนี้นะครับล้อพร้อมยางนะครับ สี่หมื่น นิดๆนะครับโช้ค หนึ่งหมื่นเก้าพัน คิ้ว แปดพัน บันได หกพันห้าร้อย แล้วก็มีกันชนหลัง สองหมื่นสองพัน ครับดูแลติดตั้งและตั้งศูนย์ให้เรียบร้อยเลยครับเพื่อนๆที่ใช้หัวเดียวอยู่อยากให้ผมดูแลแม็กยางโช้คช่วงล่างโทรมาคุยครับ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า หนึ่ง เก้า สาม ห้า หก สอง ครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ